ยิ่งเปิดไปก็ยิ่งเจอค่ะ พบผื่นแดงเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณแม่เขาก็เลยเลือกที่จะพาลูกน้อยไปหาคุณหมอในทันที สวัสดีค่ะจ้า Babygift นะคะ เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาค่ะได้มีโอกาสไปอ่านค่ะข้อมูลในกลุ่มแม่และเด็กทาง Facebook นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มที่แม่ๆนะคะเขามาแชร์วิธีการเลี้ยงลูกแชร์ trick การเลี้ยงลูก หรือว่าไปเจอปัญหาอะไรมาในการเลี้ยงลูกนะคะ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนั่นเอง แล้วสิ่งหนึ่งค่ะที่เลื่อนหน้าฟีดไปแล้วเจอเยอะมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือการที่ลูกน้อยเนี่ยค่ะมีผดผื่นเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะผดผื่นนี้ก็มีหลากหลายแบบนะคะ วันนี้ค่ะเลยขอหยิบประสบการณ์ของคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะ ที่ได้ไปแชร์ไว้ทางกลุ่มของ Facebook เนี่ยค่ะมาเล่าสู่กันฟัง คุณแม่ท่านนี้ค่ะเล่าว่าเลี้ยงดูลูกน้อยมาปกติเลยค่ะ เหมือนในทุกๆวัน แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งค่ะ เริ่มสังเกตเห็นว่ามีจุดแดงๆค่ะ ขึ้นบริเวณใบหน้าของลูกน้อย คุณแม่ก็เลยรีบเลยค่ะ รีบลองดูว่าเอ๊ะนอกจากบริเวณใบหน้าเนี่ยจุดแดงๆเหล่านี้ค่ะเขาเกิดขึ้นบริเวณลำตัวหรือว่าบริเวณอื่นของลูกหรือเปล่า ปรากฏว่าค่ะยิ่งเปิดไปก็ยิ่งเจอค่ะ พบผื่นแดงเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะบริเวณข้อพับบริเวณลำคอ บริเวณอก หรือว่าบริเวณแผ่นหลังเรียกว่าทั่วทั้งตัวเลย ไม่สบายใจมากๆเลยค่ะ วิธีที่คุณแม่เลือกปฐมพยาบาลนะคะ เบื้องต้นเลยนั่นก็คือนำสำลีชุบน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็เช็ดไปบริเวณที่เกิดผื่นแดงๆ เช็ดไปให้ทั่วๆเลย แล้วก็เฝ้าสังเกตอาการ คุณแม่ท่านนี้บอกว่าเอ๊ะ สังเกตอาการมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ รู้สึกว่ามันนานพอสมควรแล้วค่ะ แต่ว่าผื่นแดงๆ ตุ่มแดงๆค่ะ บนตัวลูกน้อยก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยค่ะ ไม่มีการจางลงค่ะ หรือว่าไม่มีการหายไปเลย เพราะฉะนั้นคุณแม่เขาก็เลยเลือกที่จะพาลูกน้อยไปหาคุณหมอในทันที หลังจากที่หาคุณหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณหมอบอกว่าลูกของคุณแม่เป็นผื่นร้อนในเด็กนั่นเอง ซึ่งการเกิดผื่นร้อนในเด็กเนี่ยค่ะ สามารถที่จะพบเจอในเด็กทารกโดยทั่วไป แล้วก็พบเจอได้บ่อยมากๆเลย ก็เลยอาจจะมีความสงสัยเพิ่มเติมค่ะว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยค่ะ เลี้ยงลูกอยู่แต่ในห้องแอร์ก็จะไม่เป็นผื่นร้อนแบบนี้หรือเปล่า คุณหมอบอกไว้เลยค่ะว่าไม่เกี่ยวซะทีเดียวค่ะ เพราะว่าการเกิดผื่นร้อนในเด็กเนี่ยค่ะ เขาเกิดมาจากต่อมเหงื่อค่ะ ของเด็กทารกเนี่ยเขายังทำงานได้ไม่ดีเพียงพอค่ะ ก็เลยเกิดการรั่วซึมของต่อมเหงื่อเนี่ยแหละค่ะทำให้เกิดผื่นร้อนในเด็กนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเลี้ยงในห้องแอร์อย่างเดียวค่ะ หรือว่าเลี้ยงโดยพัดลมหรือว่าด้านนอกโดยทั่วไปเนี่ยค่ะ ก็มีโอกาสการเกิดผื่นร้อนในเด็กได้พอๆกันเลย แต่ว่าวิธีที่สามารถที่จะดูแลค่ะลูกน้อยนะคะ ได้แบบเบื้องต้นนะคะ วิธีที่1ค่ะก็คือให้ลูกน้อยนะคะ อยู่ในห้องที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ ให้มีอากาศหมุนเวียนค่ะ ตรงนี้ก็จะช่วยได้เช่นเดียวกัน หรือว่าวิธีที่2นะคะ เลือกเสื้อผ้าของลูกน้อยค่ะ ให้เลือกไปที่นะคะ เสื้อผ้าที่บางโปร่งสบาย หรือว่าจะเลือกเป็นผ้าฝ้าย 100% เลยก็ได้ ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการ ลดผดผื่นร้อนได้ดีเช่นเดียวกัน หรือว่าจะเป็นวิธีที่ 3 ค่ะ เลือกใช้ของใช้ต่างๆ ที่เกี่ยวกับลูกน้อยเนี่ยค่ะ เลือกแบบระบายอากาศ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านอาจจะมองข้ามไปค่ะ แต่ว่าช่วยได้เยอะเลยค่ะ สอดคล้องค่ะกับผลิตภัณฑ์ของ BabyGift ของเราเลยนะคะ มีหลากหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นเป้อุ้มเฮนิมนะคะ ที่สังเกตเห็นเลยว่าบริเวณผ้าที่สัมผัสกับลูกน้อยเนี่ยค่ะก็จะเป็นผ้าฝ้าย 100% แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่องระบายอากาศด้วย หรือว่าจะเป็นคาร์ซีทของเอเดเบเบคูรุโตะนั่นเองนะคะ ที่ระบายอากาศไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้าด้านหน้า หรือว่าจะเป็นโครงสร้างด้านหลังนั่นเองค่ะ รวมไปถึงรถเข็นเด็กของแอปปิก้าค่ะ โครงสร้างด้านหลังค่ะระบายอากาศแล้วนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะแบบ Silky Air ด้วย ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการระบายอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่อีกหนึ่งสิ่งค่ะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือเบาะรองนอน Baby Cloudnet นั่นเอง เพราะว่านะคะคุณแม่ท่านนี้บอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเลือกที่จะเปลี่ยนในทันที คือการเปลี่ยนเบาะรองนอนนั่นเอง เพราะว่าลูกน้อยเนี่ยนอนเยอะมากๆ 14-16 ชั่วโมงค่ะ จึงลองเปลี่ยนเบาะรองนอนที่ระบายอากาศ แล้วก็พบเลยค่ะว่าผื่นร้อนในลูกของคุณแม่เนี่ยนะคะ ลดลงมากๆเลย ก็สามารถที่จะเลือกปรับเปลี่ยนได้นะคะ ลองสังเกตดูค่ะว่าเอ๊ะที่บ้านเนี่ยมีการใช้ของที่ระบายอากาศเพียงพอหรือยังนั่นเอง หวังว่าข้อมูลวันนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับแม่ๆนะคะ ในการดูแลลูกน้อยทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ